คุณ
สีสีสวัสดีส้มซืนคืนคืนของ ฝูงมุคาทั้งหลายพำพร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันปาน
ตอนที่5ไปกินเตี๋ยวกัน วันรุ่งขึ้นคฤหาสน์อินทนนท์เวลา 8:30 น.ห้องนอนสงคราม ร่างหนาเดินมานั่งลงที่เตียงของตัวเองด้วยอาการเพลียกำลังจะออกไปทำงานแต่ทว่าร่างกายกลับไม่รู้สึกพร้อมเสียเลยเนื่องจากความฝันตอนนั้นดูดพลังของเขาไปเยอะมากแปลกที่มันเป็นแค่ความฝันแต่กลับรู้สึกสูญเสียพลังราวกับว่านี่คือเรื่องจริง เสียงแจ้งเตือนไลน์ดังขึ้นสงครามที่ได้ยินเสียงของมันก็คว้ามือถือขึ้นมาเปิดดูในทันทีก่อนจะเห็นแชทของอาตัวเองทักเข้ามาสงครามออกไปทำงานหรือยัง ครับอา ได้ยินว่าเมื่อคืนไม่สบายเหรอ ได้อ่านเช่นนั้นสงครามก็นิ่งอึ้งไปทันทีอาการเมื่อคืนอาจจะทำให้ลูกน้องของนพพลทักไปบอกเขาแต่ถึงอย่างไรก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องบอกเรื่องความฝันตรงนี้ในเวลานี้แค่ปวดหัวนิดหน่อยครับไม่มีอะไรแน่ใจนะ ยิ่งนพพลถามย้ำออกมาเช่นนั้นยิ่งทำให้สงครามเลิกลากในการตอบกลับทันที ผมเป็นหมอนะครับอา ก็ดีวันนี้ฉันจะเข้าไปโรงพยาบาลอากลับจากวังบาดาลแล้วเหรอครับ ใช่เพิ่งถึง อาบอกว่ากลับมาแล้วจะเล่าให้ผมฟังเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ จริงๆแล้วไม่มีอะไร แค่วัดต้องการให้ฉันไปช่วยเรื่องงานเอกสารนิดนึงวัดเพิ่งขึ้นเป็นนาคาธิบดีของวังบาดาลได้แค่20 กว่าปียังมีหลายเรื่องที่เขายังไม่รู้ ฉันในฐานะเป็นงูบริวารก็ต้องดูแลนายท่านของฉันให้ดีจริงหรือไม่อ๋อ โอเคสงครามตอบกลับเช่นนั้นทว่านพพลก็ถามขึ้นต่อ
แล้วดีขึ้นบ้างหรือยังทานยาแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วครับ อากาศช่วงนี้มันร้อนมาก คงจะเพราะเป็นลมแดด
แกเป็นถึงนาคราชแค่แดดแค่นี้ไม่ทำให้แกป่วยหรอกนะ
นาคราชก็ป่วยได้เหมือนกันนะครับอา
เอาเถอะแล้วเรื่องงานเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้เคสเยอะหน่อยครับ
แล้วเรื่องหมอเพลงล่ะ
แต่ทว่าแค่นพพลถามขึ้นเช่นนั้นสงครามก็ถอนหายใจเฮือกและกัดฟันกรอดในทันที เอาจริงๆผมไม่ได้อะไรกับหมอเพลงเลยผมไม่จีบหมอเพลงไม่ได้หรอครับอา
ฉันบอกไปแล้วไงว่าการที่แกจีบหมอเพลงมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักมันเป็นหน้าที่ นี่คือสิ่งที่แกจะต้องทำ และเป็นสิ่งที่มันสำคัญมากด้วย
เพียงเพราะเพลงเป็นคนที่องค์ท่านรักอย่างนั้นหรือครับองค์ท่านต่างหากที่รักเพลงไม่ใช่ผม
แล้วแกไม่ใช่เสี้ยวหนึ่งขององค์ท่านหรือยังไง
แค่นพพลตอบกลับเช่นนั้นสงครามก็ชะงักนิ่งไป จะว่าไปเขาเองก็เป็นเสี้ยวหนึ่งขององค์พญาภัททาการรักกับหมอเพลงเลยเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาจะต้องทำ
ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้กับอาแล้ว
สงครามพยายามจะตัดบทแต่ทว่ากลับโดนนพพลพิมพ์ต่อมาเพื่อรั้งเขาเอาไว้อีก
แกจะไม่รู้สึกอะไรตอนนี้กับหมอเพลงก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ที่พลังจิตของแกเพิ่มขึ้นเริ่มมีความจำกลับมาใกล้หลอมรวมกับกายแท้ขององค์ท่านได้เมื่อไหร่ความรู้สึกของแกก็จะมาเอง
ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องพยายามแล้วสิอยู่เฉยๆให้มันมาเองดีไหม
ถ้าแกคิดว่าดีก็ทำเอา ที่ฉันให้แกไปจีบหมอเพลงก็เพื่อว่าองค์ท่านจะกลับมาเร็วขึ้น แต่ถ้าจะรอความจำแกกลับมาฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ยังไงแกกับหมอเพลงก็หนีกันไม่พ้นหรอก ต่อให้แกไม่ชอบหมอเพลงมากสักแค่ไหน คนที่จะอยู่กับแกตลอดชีวิตก็คือหมอเพลง
สงครามที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถอนหายใจเฮือกก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปเพื่อตัดบทสนทนา
ครับงั้นผมไปทำงานนะไว้เจอกันที่โรงพยาบาลแล้วกัน
พูดจบก็ปิดหน้าจอลงและลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องตัวเองในทันที โรงพยาบาลอินทนนท์นพพลที่เพิ่งมาถึงได้ไม่นานทว่าอยู่ๆมือถือก็แจ้งเตือนแชทของแฟนตัวเองที่ทักเข้ามา
นี่นพ ว่าไง
ร่างหนารีบตอบกลับในทันที
พอดีน้องชายของกูที่เคยบอกว่าโดนพิษพญานาคตอนนี้อาการทรุดลงอย่างหนัก กูไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
แค่ได้ยินเช่นนั้นนพพลก็เบิกตาโพลงในทันที
อะไรนะมึงเป็นงูบริวารพอจะมีทางช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวกูถามไอ้วัดให้
ว่าแล้วก็กำลังจะออกจากแชทไปโทรหาวัฒนาแต่ทว่าเอฟกลับส่งข้อความมาต่อ
ตอนนี้เขามีอาการไม่ค่อยจะดี ใจร้อนจะไปหาปู่กู กูทำเรื่องย้ายออกจากโรงพยาบาลมึงแล้วด้วยอะไรนะ
นั่นยิ่งทำให้นพพลตกใจเข้าไปใหญ่เมื่อเอฟแจ้งย้ายออกจากโรงพยาบาลเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เกินไปที่จะนิ่งเฉยอีกต่อไป
มันเป็นความต้องการของโอมนะ เฮ้ยยุ่งยุ่งกูกับวัดก็ไม่ได้ไปดูอาการให้ตั้งแต่วันที่มึงบอก เอางี้ตอนนี้อยู่ไหน กูอยู่คอนโด โอมล่ะ เช่นกัน
ได้ยินเช่นนั้น ร่างหนาก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ประจำตำแหน่งของตัวเอง และพิมพ์ตอบกลับไป
กูจะให้วัดขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย แล้วจะไปคอนโดมึง ขอบใจมาก
3 ชั่วโมงต่อมา F ได้สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นเพื่อที่จะพูดคุยถึงเรื่องพิษพญานาคโดยเฉพาะ โดยในกลุ่มนี้มีวัฒนา นพพล ตัวเขาเองและน้องชายของเขาอย่างโอม โดยตั้งชื่อกลุ่มว่าศัตรู อ่ะโอเค สร้างกลุ่มแล้วนะ วัฒนาทักเข้ามาเป็นคนแรก
สรุปมันเป็นยังไงวัด
นพพลถามขึ้น พิษจริงๆ ไม่ได้ร้ายแรงนะ แต่ทิ้งระยะไว้นาน มันเลยรุนแรงตามเวลานะ เอฟที่เห็นเช่นนั้นก็ตอบกลับมาในทันที
น้องกูจะหายดีไหม
อาจจะหาย ผมจัดการไว้ให้เยอะแล้ว แค่ระงับพิษเอาไว้ชั่วคราว จะหายขาดก็ต้องให้ฉัพยาปุณตะสาวรีมารักษานะ
คลายโรคระบาดเมื่อ 400 ปีก่อน
นพพลพิมพ์ตอบกลับข้อความของวัด
พูดไปเรื่อย ฉัพยาปุณตะสาวารี มีเหลือที่ไหน ตั้งแต่องค์ทวันเทวาดับขันก็ไม่มีใครอีกแล้ว
โอมตอบกลับเข้ามา นั่นก็ทำให้เอฟผู้เป็นพี่ชายต้องรีบแท็กชื่อเพื่อเตือนมารยาทในทันที
เสียมารยาทที่มึงกำลังพูดอยู่นั่นคือนาคาธิบดีนะ ขอโทษเขาซะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้ววงดำแสนสิริจันทราช่วยได้ไหม
เอฟถามขึ้น นั่นก็ทำให้วัฒนาที่ได้อ่านข้อความถึงกับชะงักนิ่งไปทันที ไม่ได้ครับ องค์ดำเน้นออกรบมากกว่า การรักษาแบบนี้ต้องให้สายวารีเท่านั้น เนื่องจากเป็นตระกูลที่สืบทอดวิชาการรักษาทุกรูปแบบมาตั้งแต่บรรพกาลวัฒนาตอบกลับเช่นนั้น โอมก็พิมพ์ต่อมาทันที
แปลว่าที่คุณมาทำให้ผมวันนี้ก็ยังไม่หายขาดสินะ
ใช่ แต่ก็ดีขึ้นมากแล้ว
แค่นี้ก็ดีแล้วโอม
เอฟบอกแค่นั้น โอมก็ตอบกลับมาในทันที
โอเค ถึงยังไงก็ขอบคุณนะ แต่ผมไม่ยอมเชื่อใจพวกคุณง่ายๆ เพียงเพราะว่าพวกคุณช่วยชีวิตผมหรอกนะ
ไม่ได้ช่วย แค่ระงับเอาไว้ให้ชั่วคราวเท่านั้น
แต่ก็ยังดี นอนโรงพยาบาลมาตั้งนาน อยากจะตัดผมดูแลตัวเองใหม่แล้ว
โอมพูดขึ้นเช่นนั้น นพพลก็แท็กชื่อเพื่อที่จะขอโทษเขาในทันที
ขอโทษที่ผมไม่ได้ดูแลคุณตั้งแต่แรก มันคงจะดีกว่าถ้าได้รักษาเร็วหน่อย ช่างเถอะ เย็นเนี้ยผมจะไปทำฟัน ไปส่งทีนะ
โอมบอกเช่นนั้นก็แท็กหาเอฟเพื่อที่จะให้เขาพาไปร้านคลินิกทำฟัน
คลินิกไหน
นพพลที่เห็นเช่นนั้นก็ถามขึ้นทันที
ไม่รู้สิ ใกล้ๆมั้ง
โอมตอบว่าแล้วนพพลก็ส่ง contact ติดต่อของหมอคลินิกทำฟันที่เป็นเพื่อนกับหมอเพลงให้ทันที เนื่องจากคลินิกนี้อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลสักเท่าไหร่
add ไลน์หมอวิวไปก็ได้ครับ เป็นทันตแพทย์มีคลินิกอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลผมอ๋อโอเค
โอมที่เห็นเช่นนั้นก็แค่ตอบกลับมาเล็กน้อย
ขอบคุณบ้าง
เอฟที่เห็นว่าน้องชายตัวเองแทบจะไม่มีมารยาทเลย ก็เลยแท็กชื่อ เพื่อให้เขาขอบคุณนพพลบ้าง
ขอบคุณ ครับ
คลินิกทันตแพทย์ วิวซึ่งนั่งเขี่ยมือถือเรื่อยเปื่อย เพราะไม่ค่อยมีเคสสักเท่าไหร่ทว่าอยู่ๆมือถือก็เด้งรายชื่อของใครคนหนึ่ง add เข้ามา
สวัสดีครับ ผมมาทำฟัน ต้องจองคิวยังไง
แค่เห็นว่าเป็นเคส วิวก็ลุกขึ้นตั้งใจตอบกลับในทันที
ครับ สวัสดีครับ เอ๊ะ คุ้นๆจัง
แต่ทว่าเมื่อเห็นเป็นโปรไฟล์ของอีกฝ่าย วิวก็ต้องจิ้มเข้าไปดูในทันที
คนนี้คุ้นๆจังแฮะ ใช่คนไข้เพลงหรือเปล่าวะ
ว่าแล้วก็ถามอีกฝ่ายไปในทันที
คุณโอมปะ ชื่อไลน์มันใช่อ่ะ รู้จักเหรอ
แค่อีกฝ่ายถามกลับมาเช่นนั้น ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า เขาคือคนที่วิวสงสัยจริงๆ
คนไข้หมอเพลงใช่ไหมะ อ๋อ เคยเป็น
แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับดูไม่พอใจที่วิวถามไปเช่นนั้น
ยังไงคือเคยเป็น ออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ หายดีแล้วสิ หมอเพลงมาบ่นกับผมตลอด พยายามหาวิธีรักษาเป็น10วิธี คุณหายดีก็ดีแล้ว หายแล้ว แต่ยังไม่ดี
แต่ทว่าแค่ได้อ่านเช่นนั้น วิวก็ขมวดคิ้วยุ่งในทันที
อ้าว ทำไมล่ะ ช่างเถอะ และที่ผมหายก็ไม่ใช่หมอเพลงช่วยด้วย ผมหายเพราะหมอส่วนตัวของผมอีกคน อ๋อ จริงเหรอ อย่างนั้นตอนออกมาหมอเพลงโอเคใช่ไหมะ คุณเป็นอะไรกับหมอเพลงเนี่ย นี่ผมจะมาทำฟันนะเนี่ย
โอมเริ่มโวยวาย
อ๋อยรู้แล้ว แต่หมอเพลงเป็นเพื่อนสนิทผมอะอ๋อ เหรอ ผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณถึงออกมาจากโรงพยาบาลทั้งๆที่ยังไม่หาย แต่หมอเพลงพยายามจะช่วยคุณเต็มที่เลยนะ พยายามที่จะหาวิธีหลายๆวิธีเพื่อมารักษาคุณน่ะ เขาตั้งใจที่จะช่วยคุณมากๆเลยนะ
วิวอธิบาย
ครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้ เอาเถอะ เรื่องมันผ่านมาแล้ว คุณชื่อวิวใช่ ผมโอม จะทำฟันขูดหินปูน ราคา 800 ถึง 2,000 โอ้ แพงจังอ่ะ ก็มาทำก่อนสิ จะได้ประมาณราคาเป๊ะๆให้ แล้วคิว ไม่มีใครอ่ะ จะมาตอนนี้เลยก็ได้ เอ้า คลินิกไม่มีคนเลย อยู่ได้ยังไงเนี่ย นี่ ของผมมันเป็นคนไข้ต่อเนื่อง คนไข้รายใหม่แบบคุณมันน้อย และตอนนี้ผมก็มีคิวว่างอยู่ด้วย ถัดไปอีกชั่วโมงนึงก็จะติดเคสแล้ว คุณจะมาเลยไหมล่ะ
วิวอธิบายต่อ
โอเค จอง ส่งโลมาด้วย
วิวที่ได้อ่านเช่นนั้น ก็หลุดคำออกมา ก่อนจะเลือกกิฟต์ส่งภาพโลมาไปให้อีกฝ่าย เพื่อหยอกล้อทันที
นี่ไงโลมา ตลกหรือไง
แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่เล่นด้วย แค่เห็นเขาตอบกลับมาเช่นนั้น วิวก็หุบยิ้มลงในทันที ก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป
โอ้ย หยอกนิดหยอกหน่อยก็ไม่ได้เลยเนาะ
ว่าแล้วก็ส่ง location ให้อีกฝ่าย พร้อมกับชื่อคลินิกที่ปรากฏไปด้วย คลินิกวิววีสีฟันสวย
คลินิกชื่อน่ารักดีนี่ รอเจอตัวจริงจะถอนให้ฟันหมดปากเลย กล้าเหรอ แน่นอน มาถอนกี่รายแล้วล่ะ วิวตอบกลับเช่นนั้น โอมก็ไม่ตอบกลับมาอีก เป็นคนไข้ที่กวนประสาทที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลย โรงพยาบาล ห้องพักแพทย์ หลังจากที่เพื่อนๆออกไปจากห้องพักแพทย์หมดแล้ว ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนจะเปิดแชทของหมอสงคราม เพื่อทักไปปรึกษาเรื่องเคสของคนไข้ทันที หมอสงคราม กูมีเรื่องจะปรึกษานะ แค่ผมส่งข้อความไปไม่นาน สงครามก็ตอบกลับมาในทันที เคสคุณโอมเหรอ รู้ได้ยังไง เดาเอาอะว่าแต่มีอะไรเหรอ อีกฝ่ายถามกลับมา ผมก็ไม่รีรอที่จะพิมพ์ข้อความส่งกลับไป ถ้าวันนี้เลิกงานไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม มีเรื่องจะปรึกษา ไม่อะ ถ้าเกิดว่าจะชวนเดทคือไม่ว่าง แต่ทว่าแค่อีกฝ่ายส่งข้อความกลับมาเช่นนั้น ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที เดท เหมือนมึงชอบกูกูดูออก สงครามส่งข้อความตอบกลับมา นั่นก็ทำให้ผมไปต่อไม่ถูก รู้ได้ยังไงวะเนี่ย หลงตัวเองเวอร์ ผมพิมพ์แก้เขินไป ไม่งั้นจะทักมาเหรอ คือจะคุยงาน ผมตอบกลับ งานอะไร ชวนไปกินเตี๋ยวกลางดึก งานอะไรก่อน แค่อีกฝ่ายถามดักทางผมมาเช่นนั้น ผมก็เลิกลากในทันที โอ้ย ก็จะชวนไปคุยงานไง ผมมีอาการให้เห็นโดยการพิมพ์ข้อความส่งไปไม่ครบ ทำให้อีกฝ่ายรู้ทันทีว่าตอนนี้ผมไม่ปกติแล้ว ว่าแต่มีอะไร แต่ทว่าเมื่อสงครามส่งข้อความจริงจังเข้ามา ผมก็ดึงสติกลับมาอีกครั้ง คือกูเองก็ไม่ได้สนิทอะไรกับมึงมาก แต่กูอยากจะถามมึงอย่างหนึ่ง จะถามอะไร มึงเชื่อเรื่องพญานาคปะ แค่ผมถามออกไปเช่นนั้น สงครามก็ส่งอีโมจิตาโตขึ้นมา พร้อมกับพิมพ์ข้อความส่งมาผิดๆถูกๆ ไม่ต่างจากผมเมื่อก่อนหน้าเลย อะไรนะ เชื่อหรือเปล่า ว่ามาเถอะ คืองี้ คุณโอม เคสที่กูยื่นเรื่องย้ายออกจากโรงพยาบาล กูมาพยายามคิดก็คิดไม่ตกสักที เขาพูดกับกูว่าพิษที่เขาโดนน่ะ มันคือพิษพญานาค อะไรนะ ตอนแรกกูก็ไม่เชื่อ แต่พอมามองดูความเป็นไปได้จริงๆ กูพยายามศึกษาเคสนี้มานานหลายเดือนแล้ว แถมยังไม่มีร่องรอยของงูกัดตรงไหนเลย ยาที่กูให้ไปมันก็ไม่ได้บรรเทาอาการลงเลยด้วยซ้ำ มันยิ่งทำให้อาการของเขาทรุดลงกว่าเดิม มึงก็เลยกำลังจะเชื่อว่าเขาโดนพิษพญานาคจริงๆตอนแรกที่กูไม่เชื่อ มันก็ไม่แปลกหรอก เพราะสิ่งที่กูเรียนมามันไม่เคยมีอะไรแบบนี้ แต่เหมือนเหตุการณ์หลายๆอย่างยิ่งทำให้กูคิดเรื่องนี้ไม่ตกจริงๆผมตอบกลับไปอย่างจริงจังเหตุการณ์อะไรวะ กูไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครนะ แล้วกูก็จะพูดกับมึงเป็นคนแรกด้วยอะไรสงครามถามกลับมาด้วยความสนใจตั้งแต่เกิดมากูฝันเห็นพญานาคมาตลอด มันแปลกมากๆทั้งๆที่กูก็ไม่ได้บูชาตั้งแต่แรกที่บ้านกูไม่มีใครบูชาเลยสักคน แต่ทุกครั้งที่กูเห็นรูปปั้นพญานาคกูกลับรู้สึกผูกพันชอบมันมาก เห็นแล้วก็คือสวย จริงเหรอและที่สำคัญกูชอบพญานาคสีดำมากในฝันกูเห็นแต่พญานาคสีดำตั้งแต่เกิด บางครั้งก็ฝันว่าตัวเองใส่ชุดโบราณสีดำอะไรนะ ชุดโบราณสีดำเหรอพญานาคสีดำที่เห็นลักษณะเป็นยังไงสงครามถามเข้ามาด้วยความสนใจเหมือนเราจะคุยเรื่องนี้กันได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่รู้สิ ตัวใหญ่ๆเหมือนงูใหญ่สีดำนินเคยเห็นตอนเขาเป็นมนุษย์ไหมไม่เคยนะ เห็นตอนแค่เป็นพญานาคอะโอเค โล่งอกไปทีแต่ทว่าแค่สงครามพิมพ์กลับมาเช่นนั้นผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่ง ทำไมถึงถามแบบนั้นโล่งอกคืออะไรมึงก็เชื่อเหรอ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อ บางทีมึงอาจจะมีดวงจิตที่ผูกพันกับองค์ท่านก็ได้แค่สงครามพิมพ์บอกมาเช่นนั้นผมก็นิ่งคิดไปครู่หนึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิ แล้วมึงคิดว่าเคสคุณโอมอ่ะ มันใช่พิษพญานาคจริงๆไหม ผมกลับมาถามถึงเรื่องเคสงานต่อ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน เฮ้ย ผมพิมพ์ถอนหายใจเข้าไปในช่องแชทงี้เอางี้ กูจะยอมไปกินก๋วยเตี๋ยวกับมึง แต่มึงต้องเลี้ยงกูนะ แต่แค่สงครามพิมพ์ส่งกลับมาแบบนั้นผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที อ๋อ ได้ ผมรีบตอบกลับเห็นว่ามึงเครียดๆด้วยล่ะอีกอย่างถือว่ากูไปกินเลี้ยงวันเกิดมึงย้อนหลัง อย่าคิดว่ากูไปเดทกับมึงแหละ กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ผมโวยวายก็ดีสงครามตอบกลับมาเช่นนั้นก็หายเงียบไป เวลา 20:39 น.ผมกำลังเดินตามหลังคุณชายสงครามกลับมาจากร้านก๋วยเตี๋ยว ก็ไม่ลืมที่จะยกกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเขาจากด้านหลังและจิ้มลง IG ไป เพียงไม่นานเพื่อนรักของผมอย่างวิวก็ส่งโพสต์ IG นั่นกลับเข้ามาในแชทของผม ก่อนจะถามขึ้นเพื่อจับผิดใครเอ่ยผมเปิดข้อความอ่านในทันทีนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่สงครามหันมาผมรีบยกมือถือถ่ายร่างหนาไว้ก่อนจะส่งกลับไปในแชทของเพื่อนรักอีกครั้ง นั่นไงกูว่าละ ยังไงวิวแซวขึ้น มาคุยงาน ผมตอบกลับไม่เชื่อมึงชอบเขากูดูออกเดทเหรอเดทเดิดอะไรกูกำลังจะกลับแล้ว ผมตอบกลับในทันที หมอสงครามไปส่งอ่ะ กลับเองสิ รถกูออกจากอู่แล้ว ผมบอกแค่นั้นก็ไม่สนใจคำตอบของเพื่อนรักอีก ก่อนจะเก็บโทรศัพท์เข้าในกระเป๋า นั่นก็เดินมาถึงรถของผมพอดี กลับบ้านดีๆนะ ผมบอกสงครามที่กำลังจะเดินแยกออกไปอีกทาง ร่างหนาแค่หันมาพยักหน้าให้เพียงเท่านั้น ก่อนจะเดินออกไปไม่สนใจอะไรผมต่อ
มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวอ่านปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า